สิ่งที่ใช่กับว่าไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่กับว่าใช่สิ่งที่ถูกกับว่าไม่ถูกสิ่งที่ไม่ถูกกับว่าถูกเห็นไหมละ่ะเห็นดําเป็นขาวเห็นขาวเป็นดำนี่เพราะเราจะยอมเลยเอา้ามีคนไปสัทางมากไปกราบไปไหว้เห็นไหมละ่ะก็ท่านไม่สบายก็ต้องเอาข้าวให้ท่านกินทุกเวลาที่จะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก เพราะได้อุปถากพระผู้อาพาธเหมือนอุปถากเราตถาคตและพระตถาคตเจ้าฉันตลอดเวลาหรือไม่มีพระสูตรไหนนั่นและพระอริยบุคคลมีพระสูตรไหนที่ท่านฉันทุกเวลาไม่แต่พระเจ้าบัญจาด้วนี่เราตถาคตตํานิพระผู้ฉันสองครั้งหมายถึงช่วงเช้ากับช่วงเพลนเพราะมีความปฏิพูดกัางบนในอาหาร เขาจะยังก็นี่นะหรือจะบอกว่าเราผิดอีกอะไรก็เราพอน้อยผิดอะไรอะไรก็เราพอน้อยผิดใครผิดใครถูกพี่นณาดูที่นั่นเรื่องของเรื่องนั้นอน,นโยมก็ถูกลุงปู่ก็ต้องบอกว่าถูกทีถ้าลุงปู่พูดมากเกินไปเขาก็มาจัดเอ้ยก็โยมกินอยากดังแต่เสยโยมเขากาลังดังอยู่จะไปเกาะโยมก็ลวงปู่ไม่ได้คิดอย่างนั้นลวงปู่ต้องการความยุติธรรม ไม่อยากเห็นความอายุที่ทำแค่นั้นหลุงพ่อไม่ได้สนใจสิ่งนั้นนี่ดังได้ได้อะไรนั่นดังแล้วได้อะไรหลวงพ่จะถามเลยนะเด่นดังแล้ว,ลว,ไ,ลวได้อะไรได้ได้อะไรถ้าถ้าเด่นดังนอกธรรมกวินยัยถ้าเด่นดังก็ขอให้เด่นดังตามธรรมตามวินัยนี่เหมือนในสมัยพุทธกาลที่พระเจ้าเด่นดังนี่ดังก็หลักธรรมหลักวินยัย นี่คือคณะสงฆ์นี่เด่นดังเพราะราหลักธรรมหลักวินัยไม่ใช่ว่าเด่นดังด้วยเหตุอื่นเต่ปานนั่นก็ยังมีผู้นับถือไม่มากในสมัยที่เขาหาวิธีการที่จะทําลายพระพุทธเ,เจ้าเห็นไหมล่ะว่าสมัยกาก็ไปพัดบารา,างนี้ขณะพระพุทธเจ้ายัางสมบูรอยู่นะเวลาพระนางขุนตีไปหาเรื่องก็ยังพากันหลบหลีกไปออหรือจะเป็นจริงเหรอ เห็นไหมล่ะความเสื่อมโทาเกิดเห็นไหมล่ะหรือจะว่าสมนาก,กรหลพเจ้าเนี่ยเป็นผู้มีกิเลสหนาตัณหาอยากกับคณะสงฆ์หรือพระนางสุนทรีจริงมาบำเลอผู้ที่ไปจังหันมากๆนี่เริ่มขยับออกขยับออกขยับออกเห็นไหมล่ะนั่นเรื่องของเรื่องมันเมื่ขนาดพระเจ้าอยู่สงฆ์ผู้ชนอยู่นี่ปปินที่ภาษาอะไรกันเรานั่นเรื่องของเรื่องมันแต่ที่เราพูดนี้เราไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาแบ่งกันไงเวลาที่ว่า อุบาสกมีการเขาสอนผิดโยมก็สอนผิดอุบาสกก็สอนผิดเราต้องดูที่ว่าเขาสอนผิดแบบไหนนี่เรื่องของเรื่องมันเขายกย่องเดัจฉานวิชาไหมเขาลากพวกเราให้ไปกราบพวกไอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่หรือไม่ไปสักลิงจากลายไม่ไปกราบไอ้พวกพญากุดพญานาคหรือเจ้าพ่อนั่นเจ้าแม่นี่ไหมหรือว่าไปดูเลืกดูยาม วันจมวันฟูไหมนนก็วันจมบ้างเี๋ยก็วันฟูบ้างโอ้ยชาลาพัดนั่นี่นัน่นแหะหรือว่าเขาสอนแบบไหนสอนจะ่เจ็บกามกันไหมมันก็ต้องรู้ทีอันนี้มันผิดก็คือผิดใจนั่นเองผิดใจเพราะว่ามึงดังกว่ากูมันผิดตรงนั้นมึงดังกว่ากูมึงจะดังกว่ากูไม่ได้มึงจะดังแต่มึงคนเดียวไม่ได้หาวิสีลากลุม เห็นไหมล่ะพอพรนเราก็เห็นโอ้ยโยมเขาดังกว่าก็ไม่ได้ละมึงดังกว่ากูไม่ได้หรือมึงมาตัดสินมึงมาตัดทางหาอยู่หาจินกูกูทำก็หลังของขัง,งขายมึงมาหาเรื่องกูใช่่านั่นในเรื่องของเรื่องมันมันก็เลยลงเอยแบบนั้นเห็นเราอยากเห็นความยุติธรรมถึงหากทราบว่าความยุติธรรมไม่มีในโลกสรีโลกอยู่ตามกมแต่เราก็อยากเห็น ถ้าไม่สู้ลหละมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเราไม่ได้ไปว่าไปก,ะกะ่อกระแสนั่นกาอกะระแสนี่โอ้ยอย่าเลยเอะเพราะเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดว่าผิดนี่นก็ผิดนี่ถูกก็ถูกนี่เราแยกแยะแค่นั้นเองเราว่ามันไม่ถูกที่ไปว่ากันไปทะเลาะเบ,บาแวงกันเราว่าครอบครัวเดียวทะเลาะเบ,บาแวงกันนี่ไม่ละอายเสด็จดิฉันมันเลยนั้นก็จะถามเนี่ย มันก็พวกคือนี่ไปทำเครื่องลัางของค้างขายนี่พวกเกือไม่ไอายตศรษฐฉันมาเลยพระเรานี่มูดก็จะถามอย่างนี้แหละนั่นพวกเศรษฐีฉันพวกสุนัขที่อยู่ในวัดบาอาลามนี่มันก็ยังกาบพระก็เหมือนหมาเรามีอยู่สามตัวนี่มันกินเนี่ยมันกินของไว้เฮ้ยมันก็ยังนั่งลงเอายกมือยกมาอยู่นั่นไอ้บูนั่นนั่นเห็นไหมล่ะมันยังรู้คุณอะ แต่นี้เรารู้คุณพระพุทธเจ้าหรือไม่แล้วพระจะถามเลยลพระเจ้าสอนให้เราสอนเราแบบไหนเอา้าก็แจ้แจ้งมันถุกที่พระเจ้าสอนให้พวกเรามาละมาวางสอนให้มีความเคารพเทิดทูนในครูในบาเห็นไหมล่ะสังกังางสนังกษสามนะีระดับไหนละ่ะระดับสลับเป็นสลับตายเหมือนพระอานนท์ที่เราฟังเมื่อกี้นะระดับมีเตฏ่นั่นผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์นั่นระดับนั่น ไอพวกเราโอ้ไม่คนละอ,อย่าง็นเไรมาก็เพื่อตัวเองเพื่อตัวเองเพื่อความอยากเดน่นอยากดังเพื่อความยิ่งใหญ่ถ้าหลวงปู่อยากเด่นอยากดังหลวงปู่ก็สร้างปูญเจริสลาใหญ่เจดีย์ใหญ่แล้วไม่เรียกอะไรแล้วไปประจบเขาเลือหัดแล้วกาพขอมาให้การย์ด้วยนะผมตรงหน่อยเวลาเขาผิดก็ไม่กล้าพูดนั่นแหละเรียกว่าประจบเขาเลือกหัมีแล้วกาทาผิด เกินไปไม่กล้าพูดเขาเจ้ากี้เจ้าการในวัดวาอารามก็ไม่กล้าพูดเพราะกลัวสาลาไม่เสร็จเจดีไม่เสร็จนีเรียกเรียกว่าประจบก็เือหัดเนะ่หนูต้องเข้าใจด้วยทีอย่แก้มาถูกนะกาขอมามพระอาจารย์ด้วยนะนั่นเรื่องของเรื่องมันอะไรก็ผมผิดอะไรก็ผมผิดเนะี่ยมันก็จําเป็นต้องพูดให้ฟังอย่างนี้แหละพูดธรรมดามันก็ไม่ถึงใจอีกต้องพูดระดับนี้ไม่ใช่จะถึงใจได้เลย เดวจะบอกว่า,า,วาหลวงพอน้อยโกรธอีกโกรธใครความกโกรธความโลภหลงที่ติมานะผมเผาไปนานแล้วต้องอยู่ป่าอยู่เขาโน่อนนี่ผมพูดนี่ผมพูดจริงแค่นั้นเองแล้วก็ผิดหมดเย็นไมแล่ะก็ถูกคนเดียวนี่ว่าคนอื่นดีกว่าไม่ได้ลากกันลงนงเป็นอย่างนั้น